สวัสดีครับอยู่กับพวกเราทีมงานสามคู่คัดจากเน้นๆ by ลุงพลลงโต๊ะครับคืนนี้มีสามคู่จากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาฝากแฟนๆก่อนที่จะเริ่มกันฝากแฟนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แฟนๆท่านใดอยากจะเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมไปเจอกันที่ บี ที ตองหกด้านหน้าอย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะครับลุยกันที่เกมคู่แรกกันก่อนครับอาร์เซนอลดวลกับเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้ถือว่ามีความสำคัญถ้าดูกันที่ตารางคะแนนอาร์เซนอลเป็นทีมนำมีอยู่สามสิบคะแนนนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบมีสิบเก้าคะแนนคู่นี้เจอกันสิบเกมหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะอาร์เซนอลได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ล่าสุดที่ดวลกันที่เอมิเรตสเตเดียมเสมอกันไปที่หนึ่งต่อหนึ่งผลงานของอาร์เซนอลครับสิบเกมหลังไม่มีแพ้ชนะไปแปดเสมอสองล่าสุดเพิ่งเสมอกับเชลซีมานะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดชนะไปสามแล้วก็แพ้สองครับจากห้าเกมหลังตั้งแผงก็เก็บได้สามนัดส่วนอาร์เซนอลครับเล่นในบ้านค่อนข้างดีชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเกมออกไปยิงค่อนข้างมีปัญหาครับแพ้ไปถึงสามเกมจากห้านัดหลังกำแพงเกมนี้ไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้าสาม เกมนี้ยังขอมองไปที่ทีมเราอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำศึกหนักมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันและก็เรียกได้ว่าทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมักจะเก็บผลผลิตจากอาร์เซนอลได้เสมอนะครับเกมนี้จึงขอมองไปที่ผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดครับส่วนเกมคู่ที่สองครับไปดูของแดงลิเวอร์พูลครับคืนนี้พวกเขาจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับซึ่งทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่แปดครับซึ่งอันดับเนี่ยต่ำกว่าแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่หกของตารางแต่การเจอกันของคู่นี้เอาเป็นว่าลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ซันเดอร์แลนด์เลยนะครับสถิตินับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ห้าเกมหลังของลิเวอร์พูลชนะได้เพียงแค่สองเกมครับส่วนซันเดอร์แลนด์ผลงานก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับพวกเขาก็จะเสมอสลับแพ้ได้นะครับแต่ก็ยังถือว่าเก็บแต้มได้สม่ำเสมอกำแพงเก็บไปสามจากห้าเกมหลังเลยนะครับเกมนี้กำแพงไปที่หนึ่งเมตรครึ่งครับสูงต่ำไปที่สามเมตรแน่นอนทำลิเวอร์พูลเพิ่งเอาชนะเวสต์แฮมมาสองประตูนะครับและฟอร์มดุดันด้วยไม่รู้ว่าจะรักษาโมเมนตัมได้แบบนี้นานขนาดไหนนะครับแต่เกมนี้ยังมองว่าพวกเขาจะผ่านทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ได้สกอร์ที่คาดการณ์ก็น่าจะอยู่ราวๆที่สองประตูครับส่วนเกมคู่สุดท้ายครับไปดูในส่วนของเชลซีที่คืนนี้จะดวลกับทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดลีดตอนนี้อยู่อันดับสิบแปดนะครับหนีตายแบบถึงตัวครับชนะสามเสมอสองแพ้ไปแปดส่วนเชลซีอยู่อันดับที่สามของตารางครับเก็บไปยี่สิบสี่คะแนนไล่หลังอาร์เซนอลเหลือหกแต้มแล้วนะครับการเจอกันของคู่นี้ห้านัดหลังลีดเอาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวครับตลอดสิบเกมหลังก็เอาชนะได้ครั้งเดียวครับส่วนเชลซีชนะไปทั้งหมดถึงเจ็ดครั้งครับโดยที่ผลงานของลีดยูไนเต็ดสี่เกมหลังแพ้รวดเลยนะครับในขณะที่เชลซีฟอร์มกำลังคึกคักล่าสุดเหลือสิบคนยังไม่ตุยนะครับยังสามารถยันเสมอกับอาร์เซนอลมาได้เกมนี้กำแพงไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า แน่นอนครับว่าเกมนี้ยังไงก็การันตีไปที่เชลซีครับและนี่คือเป็นทั้งหมดครับสำหรับสองคู่ค้าจะเน้นๆ by ลุงพลลงโต๊ะนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ